สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำนี่นะคะ มาทำที่ปิดหลอดนะคะ หลอดอลูมิเนียมอย่างนี้นะคะ พวกเราเดี๋ยวนี้จะมีแก้วส่วนตัวนะคะ จะเก็บความร้อนความเย็นได้หมดนะคะ แก้วประเภทนี้นะคะ ก็จะมีกันนะคะ แล้วก็เราก็จะมีหลอดนะคะ อลูมิเนียมอย่างนี้นะคะ เสียบไปนะคะ เขาก็จะเก็บความร้อนความเย็นได้เป็นวันนะคะอย่างนี้ เราก็จะกินน้ำเย็นน้ำหวานกาแฟเย็นนะคะ โอเลี้ยงอะไรก็ว่าไปนะคะ เนี่ยเราก็เก็บได้ทั้งวัน แล้วก็เราก็อย่างนี้เขาไม่มีที่ปิดมาให้เรานะคะ แมงวันก็จะมาตอมนะคะ อย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมีวิธีนะคะ จะจัดการกับแมลงวันยังไงนะคะ ยังไม่ต้องมาตอมหลอดเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันค่ะ เรามาดูแก้วอย่างนี้นะคะ แก้วเก็บความร้อนความเย็นนะคะ เนี่ย เขาก็จะมีที่ปิดให้เฉพาะแก้วเรานะคะ เนี่ย ใครก็จะมากินทีนึงแล้วปิดทีนึงแล้วเอาหลอดออกนะคะ มันไม่สะดวกนะคะ เราก็จะเอาหลอดไปใส่ไว้เลยนะคะ แล้วก็แช่ไว้เลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเราก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ กินเสร็จแมงวันก็ตอม แมงวันตอมเรากินต่อเลยนะคะ อ่า มันจะมีประเภทหนึ่งนะคะ แก้วนะคะ เขาก็จะมีหลอดของเขานะคะ แล้วเขาก็จะมีที่ปิดนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีปัญหานะคะ แมงวันก็จะไม่มาตอมของเรานะคะ อ่า แต่เมื่อไหร่ของเราเป็นอย่างนี้นะคะ เรามีวิธีจัดการค่ะ มีแค่หลอด หนังยาง ธรรมดานะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ตัดเลยเนาะตัดหลอดนะคะ แล้วก็พับมา แล้วก็รัดหนังยางจะได้แบบนี้นะ อ่า มาดูกัน แมงวันก็จะไม่มาตอมของเราอีกต่อไป นี่ อ่า อยากกินแล้วก็เอาออกนะคะ ดูดเสร็จนะคะ กินเสร็จ ก็นี่ เรียบร้อย นะ เรียบร้อยนะคะ หมดปัญหาแมลงวันมาตอมหลอดเราอีกต่อไปนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ